สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ เค เค สองห้าห้าสี่ นะครับ ผมซื้อขนมจากหนังที่ดังมากๆครับ ให้ทุกคนทายสองสามวิหนึ่ง สอง สามอ่ะ ถ้าใครรู้แล้วนะครับ คอมเมนต์เลยนะครับ นั่นก็คือขนม Squid Game นะคะ ผมไปซื้อมาจากตลาดปาร์คอินนะคะ ที่ชลบุรีบางแสนนะครับ เอาละครับ อุปกรณ์ก็มีดังนี้นะครับ มีกรรไกร มีของที่เราซื้อมาซึ่งเขาแถมเข็มมาด้วยนะครับ ดีที่เป็นซึ่งเป็นเรื่องดีมากเลยนะครับ อ่ะ เราจะมาเริ่มกันแล้วนะครับกับอันดับแรกนะครับกรรไกรนะครับ ควรที่จะให้ผู้ใหญ่ตัดนะครับ แต่ผมโตเป็นวัยรุ่นแล้วนะครับ
Wow.
นี่ผมได้มาแล้ว ต่อไปก็ตัดเข็มออกมา ตัดไม่ออกทำไงครับ ตัด เข็มนะครับ ควรระวังมากนะครับ มันอันตรายนะครับสำหรับเด็กอันดับแรกนะครับ ให้เราเอากรรไกรไปเก็บก่อน แป๊บนึงนะ โอเค อันดับที่สองเข็มนี้นะครับ ระวังค่อยๆนะครับ การเล่นก็คือแกะแล้วก็เอามันมาวางบนนี้นะครับสำหรับใครที่ไม่ไม่มีไม่มีจานไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็ค่อยๆรับตะไบแกะเลยนะครับ นี่ ค่อนข้างที่จะเหนียวนิดนึงนะครับ โอ้ยผมทำรูปยากด้วยนะครับเนี่ย อุ๊ มันจะเป็นอย่างนี้แหละครับ เข็มบางอันมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันจะชอบดีด ขูดต่อไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ผมขูดจนเข็มงอเลยนะครับ เพื่อนของผมผมลองไปถามเพื่อนมันนะครับ เพื่อนเขาก็บอกว่าขูดจนเข็มงอเหมือนกันเลย ผมจะต้องขูดตรงนี้ให้มันเป็นร่องหน่อย ตรงปลายเนี่ยนะกลัวอาจจะหักเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวผมจะแกะ นี่ผมแกะตรงส่วนตรงนี้ไปหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะมาแกะรายละเอียดตรงนี้ยากมากนะครับ รายละเอียดตรงเนี้ย อ๋อ เดี๋ยวผมจะโปรโมทไปด้วยนะครับ คือระหว่างนี้ครับ ก็คือที่ผมไปซื้อร้านมาครับ ร้านเนี้ยนะครับ เขาจะมีหลายรูปเลยนะครับ เพื่อนผมเคยซื้อรูปปลาวาฬด้วยนะครับ <laughs> วงกลม แต่แต่ผมไม่เห็นรูปล่มนะ อาจจะมีนะ แต่ผมไม่เห็น โอเค แต่ผมไม่ค่อยแนะนำให้กินเท่าไหร่นะครับ ขนมพวกนี้มันจะหวานนะ ไม่หวานก็ขมมีอย่างสองอย่าง อุ้ย อุ้ย ไม่เป็นไรเขาไม่เห็นหรอก <laughs> เขาไม่นับ เขาไม่นับ ไม่นับ ไม่นับ อุ้ย ทุกคนถึงช็อตที่น่ากลัวที่สุดละ ผมจะใช้ทริคนะครับ นี่คือทริคผมเอง แล้วก็หัก เอ้ยเสียวมากเลยอ่ะ เกือบแตก นี่ส่วนที่เหลือนะครับที่แล้วก็เอาไปวางในที่ตัดนะครับ <laughs> มันเหนียวนิดนึงนะครับ ขนมพวกนี้ โอ้ยอันนี้ยากมากเลยนะครับเนี่ย เป็นงานที่ผม ยากมาก ตอนนั้นผมทำรูปสามเหลี่ยมอะครับ ยากมาก สามเหลี่ยมมันต้องง่ายใช่ไหม อันนี้ยากกว่าอีก รู้สึกว่าสามเหลี่ยมอันนั้นยากกว่าอีกนะเนี่ย สามเหลี่ยมอันนั้นแบบแตกระยะแตกยับเลยอะ นี่นะครับ ดูโปรเขาทำกันไว้นะครับ ถึงช็อตหวาดเสียวอีกแล้ว เอ้ยเอ้ยอันนี้แตกง่ายอันนี้แตกง่าย ผมขูดมาดี ผมเก็บรายละเอียดเอาละครับ ต่อมาครับ <laughs> ตรงเนี้ยผมไม่กล้า ไม่กล้านี่เลยอ่ะ เดี๋ยวผมมาทำด้านล่างต่อดีกว่า โอ้หลุดมาเองโดยอัตโนมัติ ท่านผู้ชม หลุดมาเองโดยอัตโนมัติ นี่มันติดมืออ่ะ ตรงนี้น่ากลัว อ่ะเออออกไปเถอะ <laughs> เดี๋ยวจะหลุดจะได้หลุดออกมา หลุดออกมาสิจ๊ะ เนี่ยผมจะทำยังไงกับตรงนี้ดีวะเนี่ย หุยหุย ไม่ ผมตาย <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอ จบคลิปกับความเสียใจไว้เท่านี้นะครับ พระจันทร์ ไม่เหมือนเลยอ่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ กดมันให้หมดนะครับ แต่ว่าอย่ากดซ้ำนะครับ เป็นอันพอ สวัสดีครับ
I was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through color glass, time rolls on enough to let me move on past, but every little now and then it creeps on back to shade my smile.
I was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through color glass, time rolls on enough to let me move on past, but every little now and then it creeps on back to shade my smile.